มึงจะค้างอีกนานไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะค้างอีกนานไหมเนี่ยไอ้สัตว์ มึงจะค้างอีกนานไหมเนี่ยไอ้เหี้ย พ่อมึงเหงาอ่ะไอสัตว์ฮะมึงพ่อมึงเหงาอ่ะ ไม่ใช่พ่อมึงระบบมึงอ่ะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยคอมฐานะกูเหี้ย ไปจ่ายค่ารถซ่อมรถแม่งก็เหนื่อยใจอ่อนไหวแม่งทุนกูอยู่ไอ้เหี้ยครอบครัวกูหาแดกเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรของมึงไวะไอ้สัตว์ โอ้โหเรื่องอื่นไม่เกี่ยวใช่ไหมไอ้สัตว์พ่อมึงใช้แต่ละวันนั้นไอ้เหี้ย โอ้ย มึงโหลดเข้าเหี้ยแต่มึงบั๊กค้างเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อัปเดตแม่งให้มันดูดีแม่งแต่เซิร์ฟเวอร์เข้าจอยแข่งขันเหี้ยอะไรแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ย โอ้โหกูน่าเหนื่อยเหี้ย นอนแต่เช้าเนี่ยมึงรู้อารมณ์ไหมเนี่ยเหี้ยเดิมๆชีวิตเนี่ยเหี้ย สีสันกูเนี่ยเหี้ย บ่นลบเกินนั่นเหนื่อยใจนะเหี้ย แม่งจอยระบบมึงยังค้างไอ้จอยแข่งขันมึงยังค้างไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปเล่นจริงจังนั่นแหละไอ้เหี้ยมึง มึงเริ่มแรกมึงยังเป็นขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วภารกิจด่านที่มึงให้มาเนี่ยเหี้ยแล้วเข้าเซิร์ฟเวอร์มัน เหนื่อยใจเหี้ยเหนื่อยใจแม่งแดกกราฟิกแม่ง มึงค้างจอเหี้ยเนี่ยมึงเหงาเหรอไอ้เหี้ยระบบ ระบบเซิร์ฟเวอร์ ห้องไอ้เหี้ย แค่จอยแม่งก็รอโหลดนานแม่งกูก็เหนื่อยใจแล้วเหี้ย ตอนกูไม่อยาก รอนานแม่งก็เสือกเร็วเสือกเร็วแล้วก็รอนาน ย้อนแย้งนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย พ่อมึง แม่งโดนเตะก่อนไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นซ้ำไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นช่วย ใช้ภารกิจโฟกัสแม่งสไตล์ทีมเวิร์กเกม tactical เกมหานี่เนี่ยเหี้ยภาพลักษณ์ดูดีชิบหายไอ้สัตว์ เสียงไมค์ขึ้นไม่สัตว์แม่งไปบน บนอันอื่นเลอะเทอะแล้วเสียวเสียวแม่งภาพลักษณ์เลยเหี้ย โคตรเหนื่อยใจเลยสัตว์ แม่งเคี้ยวดับเคี้ยวหายเนี่ยบางครั้งไมโครโฟนไอ้เหี้ย แบบนี้มึงเสือก perfect นะไอ้สัตว์ แม่งปิดเหี้ยอะไร Google แม่งก็ปิดหมดแล้ว เดสก์ท็อปมึงก็แดกแล้ว desktop Steam Steam เอ่อ Windows ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นแม่งก็ไม่อัปเดตจะเดินแบบนี้เลย แม่งอันดับหนึ่งนะไอ้สัตว์แม่งค้าขายเกมเหี้ยนี่ ติด top เลยเหี้ย เล่นมาหาแดกแม่งไม่ได้ทำชีวิตจริงแม่งไม่ได้ทุนแม่งอ่อนไหวอยู่อีกสัตว์เอ้ย ขอบคุณ เข้าเข้าไป คนที่แม่งเด้งออกแล้วค้างจอค้างแบบนี้นะแม่งหงุดหงิดแม่งสเปคแม่งอ่อนไหวนี่เหี้ยแม่งไม่ welcome สการ์ดจอแม่งไม่ไหวแรมแม่งก็ไม่พอแม่งก็แปดจิกเองเหี้ยประเมินผลไอสัตว์นะนำแล้วตำรวจนำได้สัตว์นะเอาเข้าไปแม่งไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเหี้ยกูบ่นวาจาแม่งลบว่ะเหี้ยเนี่ยดูดิเหี้ยเตะกูละไอสัตว์ไอสัตว์กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์พ่อมึงดิดีนะแต่ก่อนแม่งแบนหนักนะไอสัตว์แต่ก่อนนะเหี้ย What the fuck the problem save about whole shit I can't go anything about that thing.
那两
What the fuck was that นะ whole shit ไอสัตว์แม่งมาทำภารกิจแม่งก็ค้างไอ้เหี้ย
怎么不动啊？
โอ้โหโกรธแม่งยิ่งค้างหนักกว่าเดิมอีกเหี้ย
耶？怎么松了？
แม่งโคตรห่วยแตกเลยเหี้ยเซิร์ฟเวอร์หัวควยเอ้ยอ่าซ่อนเล็กยงกันเหลินโฮยเช็ด
又不动了？
What the fuck the problem the famous second the server bullshit oh, kill me kill me asshole kill me fucker ยิงกูไอสัตว์โอ้โหแหลกชิบหายอีเหี้ยเนี่ยโดนยิงก็จะตายแล้วไอสัตว์มึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอสัตว์ไอเหี้ยเนี่ยบ่นสิ้นคิดไอสัตว์โอ้โหมึงยังซ้ำเติมซ้ำเติมไอสัตว์เซเว่นมา fucking เช่าหนีมาแอสโซดิเชต
这么牛逼！
กูไปเล่นเกมอื่นแล้วไอ้เหี้ยแม่งเป็นแบบนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรห่วยแตกเลยแม่งไม่ welcome สเปคคอมงบต่ำเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลยเตะเหอะเตะเหอะขี้เกียจเล่นละไอ้สัตว์เซิร์ฟเวอร์ ping มึงก็แปดสิบสองฮ่องกงเหี้ยไม่มีแต่คนจีนนึงอะไรของมึงอะไรของมึงไอ้สัตว์มึงให้ภารกิจด่านเหี้ยที่เล่นไม่ไหวเหี้ยด่านแม่งเหมือนพีดีแก๊งสามเลยเหี้ยเล่นด่านเริ่มต้นไม่ได้เหี้ยทำมาแรงจริงเหี้ยทำมากราฟิกให้วนมาเล่นใหม่เล่นมึงไม่ประหยัดทรัพยากร map เลยวะไอ้เหี้ยแม่มึงจะแดกไปไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โห นอนแต่เช้าไอ้เหี้ยแม่ง กินแต่น้ำตาลแม่งวิตามินเสริมแม่งสไตล์ชูกำลังงบต่ำไอ้เหี้ย <laughs> โปรโมชั่นลดสองบาทเหี้ยหนาไอ้สัตว์เฮ้ยลดไปสองบาทว่ะเหี้ยยี่สิบสี่บาทไอ้เหี้ยอร่อย จึงนึงไอ้เหี้ย แม่งมาเซลไอ้เหี้ยวัยทำงานตั้งเด็กคาราบาวไอ้เหี้ยใครไปล้อเลียนแอนิเมชันไว้เพียมปีดไว้เหี้ย กูเจอกับพี่แยบในสัตว์มึงรู้นะมึงดูหลังจอนะเหี้ยย้อนหลังอออนไลน์สาธารณะไอ้สัตว์ เซลไอ้เหี้ย คิดลบเนาะเพจสักเพจไอ้เหี้ย ล้อเลียนอนิเมะน่ะ ไว้ทำงานเนาะไว้ทำงานทำงานแม่งทุนไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้แดกเหี้ยอะไรเงินดิจิตอลปัญญาอ่อนเหี้ย แม่งหนังเข้าพระแม่งก็ อ้วนตายก่อนแม่งไม่ได้ใช้ก่อนเนี่ย ตายก่อนหาทุนแม่งไม่พักผ่อนไม่แบ่งเวลาแบ่งเหี้ยเลยแบ่งไม่ทันแม่งก็เหนื่อยเหี้ยทำมัน โอ overdose เกินแม่งก็เหนื่อยใจ เข้าไป แม่งดาดโปแลนด์เหี้ยนี่โคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์เอ้ย
前了，右边，右边，右。
ไอสัตว์พ่อมึงขนาดนี้มึงยังค้างไอ้เหี้ยเอ้ย
他好像在说。
What the fuck is that with the เช่าหนีมา asshole
哦，哦他妈！
What the fuck is problem จงกันเดินเฮ้ don't bullshit now เอ้ย มึงจะแดกปิงไปนักหนาไอ้เหี้ยไอสัตว์พ่อมึงเหงาเหรอ
Fuck you, fuck
เย็ดพ่อมึงไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ห่า
you, mother.
พ่อมึงสิ้นเจ้าเหรอ
Fuck fuck you, mother.
ฮะ
Fuck you, mother.
ไอ้เหี้ยด็อกด็อกด็อกส ไตล์ชาวไชนีสเช่าหนีมาไอสัตว์พ่อมึง
Fuck you, mother.
ไอ้ เหี้ย
Fuck you, mother. 我你妈！
อ่ะยิงกูดิสัตว์ยิงกูดิเหี้ยปัญญาอ่อนไอสัตว์ เออไอสัตว์ ไอ้เหี้ย โหลดเกมแม่งก็ปัญญาอ่อนเกมแม่งก็คุณภาพเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์ปัญญาอ่อนที่ไหน
Fuck you, mother.
พัมเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้ฮะมาแล้วฟักกินเช้านี่มาสี่ทุกบาทติดจิตฮะจบกันเลย
Mother.
แม่งเมกกิ้งเหี้ยอะไรแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยนะเอาเหี้ยอะไรกันนะเอา
Fuck you, mother.
ยิงสักขาไอ้เหี้ยทำควยเลยไม่ได้เลยไอ้สัตว์ เอาเข้าไปมึง มึงเฮ้ยเฮ้ยนี่หาวเฮ้ยจบกันเลยเฮ้ย can you victory the the job and style wow corporation bro เฮ้ยนี่หาว What the fuck is the same with the loading the frame a second too much นะฮะ fucking shit motherfucking เช่าหนีมา What the fuck is same นะ oh shit อ้าวขี้กูไอสัตว์ฮะเร็วเร็วเร็ว hurry up motherfucking dog Chinese ไอสัตว์ไป เอฟ วัน ไอสัตว์มึงจะยิงหาพ่อมึงนะฮะ เอฟ วัน ดิเหี้ยรอควยไอสัตว์ฮะไอสัตว์พ่อมึงเหงาไอสัตว์แม่งปัญญาอ่อนเซิร์ฟเวอร์เกมเหี้ยนี่ไม่แปลกนะกูไปเล่นเกมอื่นไอสัตว์แม่งเออไอเหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยแม่งสไตล์ toxic เกมส้นตีนนี่โคตรปัญญาอ่อนเลยโหลดเกมก็ปัญญาอ่อนแม่งโหลดเป็นแปดนาทีสิบนาทีกว่าจะลื่นไอ้เหี้ยเอ้ย No understand the fucking say talking about that นะฮะ Chinese จงกันเหลินเอ้ยนี่好ฮะมาแล้ว fucking ชาวนี้มาฮะ not know the language แต่ fucking ไต้กว่าฮะไปเล่นเกมอื่นนะไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อเลยสัตว์พ่อมึง loading เซิร์ฟเวอร์เหี้ยเลยแม่งโคตรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยรอรอหน้าหวานไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเฟรดดี้เม็ดแม็กเม็ดแม็กกี้เหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์ฮะปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ยฮะเฮ้ยนี่好 You play the fucking moron style setting the game ฮะ Hello เฮ้ยนี่好เฮ้ย no fucking say ฮะเช่าหนีมา What the fucking save a game นะ Are you fucking friendly fool moron something ฮะ Stupid jet yeah fuck you asshole เช่าหนีมา What the fucking problem style setting the game นะเอา Hey someone hey 你好中国人 no fucking fighting enemy ฮะ bro and do the job the mission bro ฮะ hey 你好 I for, forgot the quiet now the shit What the fuck is they doing the thing the game now huh Ah and so one uh, friendly meนะ no F one uh, kick me huh buddy Man huh fucking friendly now shit I'm friendly fire and not fucking kick kick out game นะ the shit ไอสัตว์แม่งปัญญาอ่อนเฮียเออไอเฮียโคตรปัญญาอ่อนไอสัตว์อ้าว funny funny ฮะ fucking funny ฮะเช่าหนีมามึงเล่นเฮียอะไรกันไอสัตว์พ่อมึง making เฮียอะไรโคตรปัญญาอ่อนดิเกมวิจารณ์เป็นล้านไอเฮียมาเล่นเป็นควายไม่รู้ไอเฮียมึง the fuck you know this is like hey 你好中国人มึง the fuck you know this is uh K N O W no no the language อ่ะเอ้你好มึง the fuck you know this is like เช่าหนีมา my friend know this is uh เออ่า fucking die คักซักเกอ เฮ้ยหน้าหวานหน่อยเฮีย กูหน้าอวบไว้เฮีย หน้าโคตรหวานนี่ตัว เมียมึงหรือเปล่าเนี่ยเมียมึงเป็นทอมหรือเปล่าไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยเฮีย matchmaking แม่ง friendly ว่ะไอสัตว์เฮ้นี่หาวยงกันเลย ไอสัตว์ไอ้เฮีย โคตรปัญญาอ่อนเลยเฮีย กูนึกว่าจะจริงจังเหมือนสมัยก่อนนะเฮียแม่ง friendly แม่งปัญญาอ่อนชิบหายเฮีย เอาแล้ว เอฟ ทู เอ่อ เอฟ ทู นะโบ friendly มี่นะ last game นะดิเช็ด เฮ้ย victory the seven of six บะ six โบอ้าว what the fuck โบไอสัตว์ห้องปัญญาอ่อนเลยเฮีย <laughs> ไอ้เฮีย แม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรในสัตว์พ่อมึงเป็นเหี้ยอะไรในสัตว์โคตรเหงาไอ้เหี้ย พ่อมึงอะไรของแม่งไว้เหี้ย แม่งโหลดเกมท้ายเกมกว่าจะลื่นไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเกมแม่งโดน แม่งเจอปัญญาอ่อนอะไรไม่รู้แล้วแม่งคุยไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยแม่งต่างชาติแม่งเป็นเอเชียเหมือนกันพ่อมึงใช้คนละภาษาไอสัตว์เอ้ยเหี้ยของมึงวะเนี่ยไอ้ควายเอ้ย แม่งกูนึกว่าจะไม่คึกแล้วนะกูไปเล่น deathmatch แล้วกูเงียบจัดกูจริงจังหงอยหลับนะเหี้ยแม่งมาเล่นมาเล่นนี่ไอ้เหี้ยไม่อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เหมือนได้คอนเทนต์ไอ้เหี้ยกลัวเดทมั้งไอ้เหี้ยเขาให้อัลกอริทึมอ่ะไม่เคยได้ตังค์เลย <laughs> ไอ้สัตว์